ขณะที่ขับรถในเวลากลางคืน เขามีความจำเป็นต้องจอดรถเพื่อไปใช้ห้องน้ำในวัดร้าง แต่ใครจะไปรู้ว่าวัดร้างแห่งนี้เต็มไปด้วยอันตราย มีกฎแปลกๆที่เขาต้องปฏิบัติตาม มิฉะนั้นเขาอาจจะไม่รอดกลับไปจากวัดแห่งนี้ ในช่วงค่ำคืนของวันนั้น เชากำลังขับรถกลับบ้าน เขาเพิ่งไปทำธุระที่ต่างจังหวัด ใช้เวลาเดินทางตั้งแต่พระอาทิตย์ยังไม่ตกดิน ความง่วงไม่เป็นอุปสรรคสำหรับเชา เขาเดินทางแบบนี้ค่อนข้างบ่อย คุ้นชินกับการขับรถช่วงกลางคืน มันเป็นเรื่องดีเสียอีก รถไม่ติดมาก ไม่ต้องวุ่นวายกับใคร แต่ถึงเชาจะเดินทางแบบนี้บ่อยแค่ไหน ก็ต้องมีเรื่องให้เขาพลาดจนได้ ปรากฏว่าในช่วงเย็นของวันนั้น เชาเผลอไปกินส้มตำที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง ไม่รู้มันใส่อะไรลงไป ส่งผลให้ท้องไส้ของเชาปั่นป่วน เขาแทบจะแวะปั๊มทุกครั้งที่แล่นรถผ่าน แต่มันก็ยังไม่มากพอที่จะทำให้อาการท้องเสียจากไป แต่นั่นก็ยังไม่เท่าไหร่ หากเทียบกับสถานการณ์ในตอนนี้ เชาปวดท้องอีกครั้ง แต่มันต่างจากครั้งที่ผ่านๆมา ถนนที่เขาแล่นผ่าน ไม่มีปั๊มให้เชาจอดเลย เนื่องจากมันเป็นถนนย่านเลี่ยงเมือง สองฝั่งทางจึงเต็มไปด้วยต้นไม้และใบหญ้า อย่าว่าแต่ปั๊มน้ำมันเลย บ้านคนสักหลังก็ไม่มี อาการของเชารุนแรงขึ้นเรื่อยๆ ข้าศึกบุกเข้าประชิด อีกไม่นาน พวกมันต้องทลายประตูเมืองเป็นแน่ ขณะที่เชาสั่นไปทั้งร่าง เม็ดเหงื่อผุดขึ้นตามใบหน้า ถึงเวลาต้องตัดสินใจว่าจะหยุดรถเพื่อลงไปจัดการธุระที่โพรงหญ้าริมทางดีไหม เขาไม่เคยทำเช่นนั้นมาก่อน แล้วก็ไม่รู้ว่าจะเอาน้ำหรือกระดาษจากไหนมาทำความสะอาด เคยได้ยินพวกบอกให้ใช้ใบไม้แห้ง เชานึกแล้วเสียววาบ ความสากของใบไม้จะไม่ทำให้ตรงนั้นถลอกเหรอ แต่ในระหว่างลังเลว่าจะทำเช่นไร จู่ๆสายตาของเชาก็เหลือบไปเห็นป้ายไม้แผ่นหนึ่งปักอยู่ข้างหน้า บนป้ายระบุข้อความไว้ว่า วัดหนองยี่โถเลี้ยวซ้าย เห็นเช่นนั้น แววตาของเชาก็ปรากฏความหวัง ที่วัดก็ต้องมีห้องน้ำสิ ลงทุนเข้าไปลึกหน่อย แลกกับไม่ต้องลงไปทำธุระข้างทาง เอาวะ ลองดูก็ไม่เสียหาย เชาเลี้ยวพวงมาลัยเข้าไปตามป้ายบอกทาง มันเป็นซอยถนนลูกรังที่นำพาเขาเข้าไปลึกพอสมควร แล้วเมื่อแล่นไปสักพัก เชาก็ได้เห็นศาลาวัดแห่งหนึ่ง ถึงตอนนั้นเขาไม่สนด้วยซ้ำว่าลักษณะของวัดเป็นอย่างไร กวาดสายตามองหาห้องน้ำอย่างเดียว แต่ในตอนนั้นเชาก็เห็นห้องน้ำจนได้ มันเป็นห้องน้ำขนาดเล็กที่สร้างขึ้นจากไม้ เชาไม่รอช้านำรถเข้าจอดหน้าห้องน้ำ เปิดประตูวิ่งพรวดเข้าไปอย่างรวดเร็ว หลังจากปลดกางเกงแล้วปลดปล่อยสิ่งเหล่านั้นลงในโถส้วม เชาก็มีความรู้สึกเหมือนตัวเองได้ตายแล้วเกิดใหม่ มันช่างสุขล้นเหนือคำบรรยาย อยากจะบริจาคเงินให้วัดแห่งนี้สัก10 ล้าน เพื่อตอบแทนที่มาสร้างห้องน้ำให้เขา ทว่าหลังจากความสุขค่อยๆเลือนหายไป เชาก็นึกขึ้นได้ว่าตัวเองต้องทำอะไรบางอย่าง เขามองไปรอบๆ สายตาจับจ้องไปที่ถังน้ำใบเล็กๆที่อยู่ใกล้ๆ ปรากฏว่าน้ำในถังแห้งเหือด อีกทั้งก๊อกน้ำยังไม่สามารถใช้งานได้ ชิบหาย แบบนี้จะเอาน้ำที่ไหนมาล้างตูด เชาหันซ้ายแลขวาเลิกลัก แต่ดูเหมือนในห้องน้ำแห่งนี้จะไม่มีอะไรมาช่วยเขาได้ จะทำยังไงดีวะกู หรือจะต้องใช้กางเกงในมาเช็ดแทน โถ่เว้ย อะไรมันจะซวยขนาดนี้ เชาสาบานกับตัวเองว่าจะไม่กลับไปกินส้มตำที่ร้านนั้นเด็ดขาด แล้วในขณะที่ทุกอย่างกำลังสิ้นหวัง จู่ๆมีเสียงฝีเท้าดังเข้ามาจากหน้าห้อง เชาก้มมองไปที่ช่องใต้ประตู แล้วเขาก็พบข้อเท้าเหี่ยวๆคู่หนึ่งกำลังยืนอยู่ตรงนั้น เขาไม่น่าจะเป็นพระในวัด เพราะไม่มีชายผ้าเหลืองห้อยลงมา ใครกันวะ ชาวบ้านที่อยู่แถวนี้เหรอ แล้วทันใดนั้นเองผู้ที่ยืนอยู่ด้านนอกก็สอดบางอย่างเข้ามาใต้ประตู มันคือกระดาษเก่าๆแผ่นหนึ่งที่มีข้อความระบุไว้ยาวเหยียด คุณโชคไม่ดีเลยที่หลงเข้ามาอยู่ในวัดร้างแห่งนี้ ความดีของที่นี่ได้สูญหายไปหมดแล้ว เหลือไว้เพียงความชั่วร้ายที่จ้องจะเอาชีวิตคนแปลกหน้าอย่างคุณ หากอยากรอดออกไปจากที่นี่ คุณต้องปฏิบัติตามกฎที่อยู่ในกระดาษแผ่นนี้ ขอให้คุณโชคดี กฎข้อที่1 การขึ้นรถเป็นเรื่องที่คุณไม่ควรทำ หากคุณขับรถเข้ามาในวัดแห่งนี้ แล้วเผลอจอดทิ้งไว้เป็นเวลานาน พวกมันจะทำบางอย่างกับรถของคุณ จนไม่สามารถขับออกไปจากที่นี่ได้ มันไม่ดีแน่หากคุณเอาตัวเองเข้าไปขังอยู่ในรถ ทางที่ดีควรหนีด้วยวิธีอื่น กฎข้อที่2 หลังเที่ยงคืนจะมีโทรศัพท์สายหนึ่งโทรเข้ามา อย่ากดตัดสายให้กดรับ แต่อย่าไปฟังสิ่งที่ปลายสายบอก มันจะโน้มน้าวให้คุณอยู่ในวัดแห่งนี้ คำพูดของมันจะฟังดูมีน้ำหนักมาก แต่ไม่ว่ามันจะพูดอะไรอย่าไปสนใจ ให้พยายามหาทางออกจากที่นี่ กฎข้อที่3 เมื่อคุณจะออกไปจากวัดแห่งนี้ จะมีพระรูปหนึ่งปรากฏตัวเข้ามาอยู่ตรงหน้าคุณ จงจำไว้ว่าสิ่งนั้นไม่ใช่พระ มันเป็นคนโรคจิตที่แฝงตัวอยู่ในคราบผ้าเหลือง มันเป็นคนที่ชั่วร้ายมาก เป็นเพราะมันวัดแห่งนี้จึงล่มสลาย คุณต้องระวังให้ดี เพราะมันจะเป็นคนนำพาคุณไปสู่ฝันร้าย กฎข้อที่4 ไอ้โรคจิตจะโน้มน้าวไม่ให้คุณออกไปข้างนอก มันอาจจะแซงให้ความช่วยเหลือ บอกว่าจะติดต่อช่างเข้ามาซ่อมรถของคุณ ซึ่งในระหว่างรอ มันจะเชิญคุณเข้าไปที่ศาลา ห้ามไปที่นั่นเด็ดขาด เพราะมันเป็นจุดจบของคุณในคืนนี้ กฎข้อที่ 5 ระหว่างที่ไอ้โรคจิตในคราบผ้าเหลืองพูดกับคุณ ให้หาจังหวะหรือสร้างสถานการณ์ที่จะทำให้ตัวเองออกจากที่นั่น คุณอาจจะรอให้มันเผลอ แล้วรีบวิ่งไปยังป่าที่อยู่บริเวณท้ายวัด ถึงแม้ที่นั่นจะดูน่ากลัว แต่ก็ดีกว่าวิ่งย้อนกลับไปฝั่งถนน หากคุณไปที่นั่นจะไม่มีรถคันไหนจอดรับ อีกทั้งยังกลายเป็นเป้านิ่งให้พวกมันด้วย กฎข้อที่ 6 ตอนที่วิ่งหนีเข้าไปในป่า หากได้ยินเสียงฝีเท้าดังไล่หลังมา คุณห้ามหยุดวิ่งเป็นอันขาด พวกมันจะตามล่าตัวคุณกลับไปที่ศาลาวัดให้ได้ แม้จะมีเสียงตะโกนบอกเรื่องไม่ดีที่จะเกิดในป่าแห่งนั้น คุณก็อย่าไปสนใจ ให้วิ่งต่อไปเรื่อยๆ แล้วเสียงของพวกมันจะเงียบหายไปเอง กฎข้อที่ 7 หากคุณวิ่งเข้าไปลึกมากพอ จะได้พบกระท่อมไม้หลังหนึ่งที่ตั้งอยู่กลางป่า ให้คุณเข้าไปที่กระท่อมหลังนั้น แล้วเคาะประตู5 ครั้ง ประตูกระท่อมจะเปิดออก ปรากฏร่างตากับยาย พวกท่านทั้งสองจะเป็นฝ่ายช่วยคุณ กฎข้อที่ 8 การพบกับตาและยายมีข้อควรระวัง ก่อนจะก้าวเท้าเข้าไปในกระท่อมหลังนั้น ให้สังเกตไปที่เงาของตาและยาย หากพบว่าเงาของพวกท่านฉายไปทิศเดียวกับเงาของคุณ แสดงว่าปลอดภัย แต่ถ้าหากเงาของพวกท่านฉายไปคนละทิศ ให้รีบกลับออกมาจากกระท่อมแห่งนั้น กฎข้อที่ 9 ในกรณีที่ตากับยายไม่ใช่ตัวปลอม ให้คุณเข้าไปอยู่กับพวกท่าน แล้วเล่าเรื่องทั้งหมดที่ประสบในคืนนี้ให้ทั้งสองฟัง พร้อมกับนำกระดาษแผ่นนี้ให้ท่านดู มีโอกาสสูงที่ท่านจะช่วยเหลือคุณออกจากวัดแห่งนี้ กฎข้อที่ 10 ระหว่างที่ซ่อนตัวอยู่ในกระท่อม ให้ทำตามทุกสิ่งที่ตายายต้องการ ท่านทั้งสองอาจจะให้คุณดื่มน้ำที่มีรสฝาดๆ อย่าไปสนใจว่ามันเป็นน้ำอะไร รู้แค่ว่าเป็นของที่มาจากตากับยาย เป็นสิ่งที่ดีกับตัวคุณ กฎข้อที่ 11 เมื่อถึงช่วงเช้าวันรุ่งขึ้น ทั้งสองท่านจะพาคุณไปส่งที่ชายป่า ให้คุณเดินออกไปถึงถนนใหญ่แล้วโบกรถขอความช่วยเหลือ ถึงตอนนี้คุณจะกลับมาที่วัดเพื่อเอาของที่ลืมทิ้งไว้ก็ได้ แต่ไม่ควรมาที่นี่หลังพระอาทิตย์ตกดิน ทั้งหมดที่ว่ามานี้คือข้อความทั้งหมดในกระดาษ แต่เนื่องจากห้องน้ำแห่งนี้มืดมาก เชาจึงไม่ได้อ่านสิ่งเหล่านั้นเลย เขาเอ่ยปากขอบคุณผู้ที่ส่งกระดาษเข้ามา ก่อนจะนำกระดาษยัดลงในด้านล่าง แล้วปาดเสยขึ้นมา มันให้ความรู้สึกแข็งกระด้างและแสบผิวนิดๆ แต่ก็ยังดีกว่าลุกออกไปโดยไม่ได้ทำความสะอาด เมื่อทุกอย่างดูเหมือนจะเรียบร้อย เขาก็ทิ้งกระดาษแผ่นนั้นลงในโถส้วม สวมกางเกงแล้วลุกขึ้นยืน เชามองกลับไปที่โถส้วม สิ่งนั้นยังขังอยู่เต็มโถ เขาไม่อยากให้มีภาพแบบนี้ปรากฏขึ้นเลย แต่จะทำยังไงล่ะ ก็ไม่มีน้ำให้เชาราด หากใครจะใช้ต่อจากนี้ เชาขออภัยไว้ล่วงหน้าเลยละกัน เขาเดินกลับมาที่รถขณะที่นั่งแล้วสตาร์ทเครื่อง แต่ก่อนจะออกรถ เชากวาดสายตามองไปรอบๆหาคนใจดีที่ส่งกระดาษแผ่นนั้นให้เขาแต่ดูเหมือนชาวบ้านคนนั้นจะหายตัวไปแล้ว เชารู้สึกเสียดายน่าจะได้กล่าวขอบคุณก่อน หลังจากนั้นเชาก็แล่นรถไปยังปากทางเข้าวัด ระหว่างทางก็หันมองไปยังศาลา มันเป็นศาลาไม้ผุๆที่น่าจะไม่ได้รับการดูแลมายาวนาน เห็นแล้วเชาก็นึกเสียดาย หากเขาเป็นเศรษฐีร้อยล้านจะมาบูรณะให้ใหม่ทั้งหลัง ทว่าในตอนนั้นเองก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เชาล้วงมันออกมาจากกระเป๋าขณะบังคับพวงมาลัยหน้าจอบอกว่าปลายสายเป็นเบอร์ที่ไม่รู้จัก เชานึกลังเลจะรับดีไม่หว่า ช่วงนี้ยิ่งมีข่าวแก๊งคอลเซ็นเตอร์อาละวาดไอ้พวกเบอร์แปลกหน้าไว้ใจไม่ได้ ทว่าทันใดนั้นเองเกิดเสียงกระแทกดังที่หน้ารถ เชาเหยียบเบรกเอียด หันไปเห็นร่างหนึ่งถูกชนกระเด็นไปด้านหน้าเชาหน้าซีดเป็นไก่ต้ม กูเผลอชนอะไรวะ รีบเปิดประตูลงไปดูสิ่งนั้น ปรากฏว่าสิ่งที่เขาชนเข้าไปเต็มแรงก็คือหลวงพ่อรูปหนึ่งท่านกำลังร้องโอดโอยเลือดไหลออกปากตัวหงิกงอเป็นกุ้งเห็นเช่นนั้นเชาก็ลนลานจนทำอะไรไม่ถูกขับรถไม่ระวังก็แย่แล้ว นี่กูยังเผลอชนพระอีกไม่บาปตายหรือวะเนี่ย หลวงพ่อ ผมขอโทษอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะผมยินดีชดใช้ทุกอย่าง แต่สภาพของท่านดูไม่ดีนักดวงตาเบิกกว้างตัวสั่นพับๆถ้ามึงจะเล่นกับกูแบบนี้ ก็กูปล่อยมึงไปก็ได้ หลวงพ่อพูดอะไรครับ อย่าบอกนะว่าสมองได้รับการกระทบกระเทือน เชาหน้าซีดเผือดยกมือขึ้นมาปาดเหงื่อ ทำใจดีๆไว้ครับต้องมีคนมาช่วยแน่ และในตอนนั้นเองเชาก็หันไปยังโทรศัพท์ดูเหมือนเบอร์แปลกหน้ายังโทรเข้ามาเป็นระยะเขากดรับสายในทันที เสียงเย็นๆเอ่ยขึ้นมาว่า ว่าไงพ่อหนุ่มคิดจะออกจากวัดเหรอใจเย็นๆก่อน ข้างนอกมันอันตรายนะอยู่ที่นี่ก่อนดีกว่า คุณพูดเรื่องอะไรเนี่ยผมไม่รู้หรอกนะว่าคุณเป็นใครแต่ช่วยส่งรถพยาบาลมาที่วัดนี้ได้ไหม ฮะ รถพยาบาลอะไรของเองวะ เองกำลังพูดเรื่องอะไรเนี่ยอย่าถามมากรีบส่งรถมาก่อนหลวงพ่อท่านอาการไม่ดีแล้วอยากให้ท่านมรณภาพหรือไง ฮะ มึงว่าไงนะ อย่าบอกนะว่า มึงจัดการบอสของกูได้แล้ว ไอ้ยา มึงเป็นใครวะ เลิกพร่ำได้แล้ว เชาโวยวายอย่างหัวเสียฟังนะมึงรีบส่งรถพยาบาลมาเข้าใจไหม หลังตัดสายเชาก้มมองไปที่หลวงพ่ออีกครั้งเสียงลมหายใจของท่านดูโรยรา เลือดไหลทะลักออกมาเต็มผ้าเหลือง เชาน้ำตาไหลเพราะความประมาทของเขาแท้ๆหลวงพ่อจึงต้องมาตกอยู่ในสภาพแบบนี้ มันไม่ต่างจากการทำคุณบูชาโทษหากไม่ได้ห้องน้ำของวัดเชาคงต้องทนทุกข์ทรมานอยู่บนรถหรือไม่ก็โพรงหญ้าข้างทาง หลวงพ่อครับอย่าเพิ่งเป็นอะไรนะ